น้องขยับมาหน่อยลูกเดี๋ยวตกนะครับ นี่ผู้ช่วยมือหนึ่ง เสร็จเสร็จแล้วหนูเอาไปไว้ตรงนู้นนะคะ ตรงโต๊ะ
Ja, heeft er wel iemand, maar hij also is more private, hè, maar.
นี่ได้แล้วค่ะป้าไข่แดงอันนี้ละ
I also want this, this
Smakelijk นะลูกนะ
Ja, nou wel.
Smakelijk นะคะป้าป้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจากประเทศเบลเยียมในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะคะ อีกไม่กี่ชั่วโมงจะปีใหม่แล้วค่ะ แล้วก็ปีนี้แม่ไผ่ก็ได้เปิดบ้านกำลังจะเปิดบ้านต้อนรับพี่ๆคนไทยที่สนิทกันในเบลเยียมนะคะ เพื่อที่จะได้มาทานข้าวแล้วก็ฉลอง New Year Eve ด้วยกันที่บ้านของเรานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าบ้านแม่ไผ่เนี่ยไม่ได้เปิดต้อนรับทางญาติแล้วก็เพื่อนๆมาหลายปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ก่อนไปเมืองไทยอีก พอย้ายกลับมาจากเมืองไทยเราก็มาเริ่มต้นต่อเติมบ้านทำโน่นทำนี่ จนมันไม่สามารถที่จะเปิดต้อนรับใครๆได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้บ้านเราพร้อมแล้ว คือพร้อมในระดับที่สามารถที่จะต้อนรับเพื่อนๆได้ ต้อนรับญาติๆได้ แต่ว่าบ้านยังไม่เสร็จนะคะ ต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้อาทิตย์หนึ่งบ้านเราก็จะอยู่ในลักษณะเป็นผนังฮิปร็อกอย่างนั้นนะคะ ทุกผนังเลยนะคะ แต่ว่าเราก็มาเริ่มต้นอุดรูตะปู โปะยาแนว ขัดผนัง แล้วก็ทาสีรองพื้นไปเนาะก็เลยได้มาเป็นผนังสีขาวๆแบบนี้ ยังไม่ได้ทาสีจริงลงไปนะคะ เอาแค่นี้ก่อนเพราะว่าเราทำงานแข่งกับเวลานะคะ ก็เลยได้มาแค่นี้แต่ว่าแค่นี้ก็ดูโอเคแล้วนะ ไว้เดี๋ยวหลังจากนี้เราถึงจะเริ่มทาสีจริงเข้าไปนะคะ แต่ว่า ด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะ ทานข้าวที่แม่ไผ่ได้จัดแล้วเรียบร้อยก็ง่ายๆตามสไตล์สกุลหงนี่แหละค่ะ เรียบๆแต่เอาดูสะอาดสะอ้านไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าวันนี้จะมีครอบครัวพี่คนไทยมาสองครอบครัวก็คือ ครอบครัวของป้าหนิงกับครอบครัวของพี่กุ้งนะคะ จะมาฉลอง New Year Eve ด้วยกัน เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะได้เปิดบ้านต้อนรับพี่ๆคนไทยที่นี่ค่ะอตอนนี้เป็นเวลาเกือบจะห้าโมงแล้วค่ะแม่ไผ่ต้องไปเข้าครัวแล้วล่ะ เดี๋ยวเข้าครัวทำโน่นทำนี่ก่อนเพราะว่ามีอีกหลายอย่างเลยที่ต้องเตรียม พอลา say hi สวัสดีค่ะหน่อยพอลาล้างไว้แม่อยู่ Daddy Hi <laughs> อันก็เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวเหมือนกันปะเดี๋ยวเตรียมตัวทำกับข้าวทำอะไรดีกว่านะคะ น้องพอล่ามาช่วยแม่อยู่ในครัวค่ะ ใช่ไหมคะ หนูช่วยแม่ทั้งวันเลยอะ่ะ จริงๆก็ช่วยมาตลอดแหละ ใช่ไหม ช่วยเยอะมาก เดี๋ยวหนูต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
I know.
อืม หนูคิดไว้ยังจะใส่ชุดไหน ก็ชุดเท่าที่มีในตู้ใช่ไหม อืม เดี๋ยวแม่ต้องรีบเตรียมกับข้าวแล้วแม่จะได้ไปเปลี่ยนชุดนะเนี่ย เดี๋ยวแม่ต้มปะตัดก่อน หืม หนูล้างแล้วก็เช็ดให้แม่ด้วยนะคะ แม่จะได้ใช้เลย ขอบคุณนะคะ คนเก่ง เมนูที่ตกลงกับเพื่อนๆไว้ว่าเราอยากจะทำทานกันวันนี้ก็จะเป็นเมนูปิ้งย่างนะคะ พอดีว่า เอ่อ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศอื่นเป็นไหม คือถ้าจะไปบ้าน สมมติเราจะในกลุ่มคนไทยด้วยกันเงี้ยเนาะ ถ้ามีงานเลี้ยงที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ เราจะแบบ แบ่งกันจัดปีนี้บ้านคนนั้น ปีนั้นบ้านคนนี้อะไรเงี้ยนะคะ แล้วปีนี้แม่ไผ่ก็บอกว่ามาบ้านแม่ไผ่เถอะอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราไปบ้านพี่ๆมาหลายปีแล้วค่ะ ก็เลยอยากจะให้มาบ้านแม่ไผ่บ้าง เป็นแบบ take turn อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เมนูที่เรา คุยกันว่าอยากจะทำทานกันก็คือเป็นเมนูปิ้งย่างเนาะ อันนี้แม่ไผ่หั่นไก่ค่ะ ว่าจะหมักใส่ เครื่องปรุงนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ มีบางส่วนจะทำเอาเป็นผงสเต๊ะหมักใส่ไปด้วยนะคะ เพราะว่าลูกๆแล้วก็คุณบาสเองก็ชอบค่ะ เป็นไก่สเต๊ะชิ้นบางๆ แล้วเอาไปปิ้งย่างบนเตานะคะ อร่อยอร่อยมากเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้ำจิ้มสเต๊ะด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นไก่สเต๊ะนะคะ อันนี้เนื้อประมาณกิโลนึงอย่างละโล เนื้อไก่เหมือนกันละค่ะ แต่ว่านี่โลนึงนี่โลนึง อันนี้จะหมัก ผงสเต๊ะ อันนี้จะหมักธรรมดาใส่น้ำมันหอยเฉยๆค่ะ ก็ต้องใส่อันนี้ประมาณ เขาบอกประมาณ หกสิบมิลลิลิตร อันนี้มันสองร้อยห้าสิบอะ กะประมาณเอา เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ ใช่ไหมคะ แม่จะมีเวลาเตรียมตัวทันไหมเนี่ยเผาล่ะ เพราะเราเป็นตากล้องให้แม่นะคะตอนนี้ ผู้ช่วยแม่ ช่วยทุกอย่างเลย ครัวตามใจฉัน <laughs> อ่ะประมาณนี้ อ่ะเพื่อความรวดเร็ว ทำอย่างนี้ก็ได้เนาะ <laughs> เตรียมของแข่งกับเวลา แล้วเราก็เอาไก่ลงไปเลยค่ะ หมักไว้ อ่ะคลุกๆให้เข้าเนื้อหน่อยเนาะ หนูชอบใช่ไหมอันนี้ ไก่สเต๊ะเนาะ อันนี้เป็น สิ่งที่ที่บ้านชอบมากค่ะ พ่อลูกชอบมากๆ กินปิ้งย่างเมื่อไหร่ต้องมีไก่สเต๊ะ ส่วนน้ำจิ้มนี่ก็อันนี้เป็นน้ำจิ้มของโลโบนะคะ ใช้ประจำเลย เดี๋ยวเราจะไปทำที่เตาอีกทีเนาะ อ่าโอเค คลุกอันนี้ทิ้งไว้นะคะ อ่าไหนดูสิ สวยยัง สวยแล้วนะ เดี๋ยวแม่แรปก่อน แรปพลาสติกไว้ อ่ะอันไหนทำเสร็จแล้วติ๊ก ไก่สเต๊ะเสร็จแล้วนะ มันฝรั่งต้มก็กำลังต้มอยู่ โอเค เรียบร้อย <laughs> อ่ะทีนี้อันนี้ อันนี้ก็จะหมักเป็นน้ำมันหอยเฉยๆนี่แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆเลยค่ะ ใช้แค่ไก่หั่นบางๆ แล้วก็หมักกับน้ำมันหอยแค่นั้นเอง ก็อร่อยได้แล้วค่ะ ไม่ได้มีสูตรอะไรเยอะแยะเลย ครัวตามใจฉัน <laughs> ใช่ไหมคะลูก ครัวตามใจสกุลหงนะ สงสัยแม่จะทำน้ำจิ้มไม่ทันแล้วล่ะ แม่คงต้องวานให้ป้าหนิงกับป้ากุ้งช่วยทำน้ำจิ้ม แต่ที่แน่ๆน้ำจิ้มไอ้สเต๊ะเนี่ยมีแน่นอน เรียบร้อยแล้ว อ่ะ อันนี้เสร็จไปอีกหนึ่ง ไก่หมักธรรมดาเรียบร้อย
What else do you need?
หมูสับห่อเบคอน หมูสับห่อเบคอน แม่จะทำทันไหมเนี่ย แม่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนได้ไหม
Yeah.
เราค่อยมาทำต่อได้ไหม
Mm-hmm.
ไม่งั้นแม่จะทำไม่ทัน โอเค เดี๋ยวแม่ไผ่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ แป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
Hand moet dat een klein beetje natter maken.
อันนี้ประมาณผง
En een klein beetje natter.
ประมาณสองร้อยกรัมนะคะ น้ำ กะทิอ่ะ
Look, now how easy it peels.
ประมาณนี้น่าจะพอเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อน น้องพอล่ากับน้องนิลส์รับผิดชอบเป็นเนี่ยแหละค่ะ ตัดซาลามี่แล้วก็เอาเป็น sausage ใส่ในถ้วย appetizer เนาะ มีอะไรอีกครับลูก ตรงนี้ก็จะเป็นมุม Doritos แล้วก็มีเนี่ยค่ะ มีซอสอยู่ตรงกลางเนาะ ขยับมาหน่อยลูกเดี๋ยวตกนะครับ นี่ผู้ช่วยมือหนึ่ง คนนี้ก็ผู้ช่วยแม่มือหนึ่ง เอ่อเอาใส่ในนี้ค่ะลูก แล้วเดี๋ยวเอาไปวางไว้ตรงตรงโต๊ะดุนได้เลย อันไหนที่เรียบร้อยแล้ว อ๋อ หนูต้องเอาไม้จิ้มฟันมาไอ้นี่ก่อน
Uh,
มาเสียบใส่ด้วยค่ะ ไม้จิ้มฟันอยู่ใน
foto fijn, allee, rap op.
นี้ ขออภัยกับเสียงอันนี้นะคะ อันนี้กำลังต้มน้ำแล้วก็ <laughs> ทำเสียงเหลือเกิน อ้าว น้องพอล่าจะเสียบ นั่นแหละค่ะ เสียบเสร็จแล้วหนูเอาไปไว้ตรงนู้นนะคะ ตรงโต๊ะไว้พร้อมเลยเนาะ พอแขกมาก็ได้ทานเลยนะคะ และตอนนี้พี่ๆก็มาถึงแล้วค่ะ มีดอกไม้มาฝากด้วย ขอบคุณมากๆเลย ดอกไม้สวยมาก มาถึงกันตรงเวลาเป๊ะ หกโมงนิดๆ แม่ไผ่เกือบจะแต่งตัวไม่ทันค่ะ เพราะว่าวันนี้อย่างที่เห็นไปเนาะ แม่ไผ่ยุ่งมาก ทำงานแข่งกับเวลา แต่ว่าก็แต่งตัวลงมาทันพร้อมที่จะต้อนรับพี่ๆพอดีค่ะ ส่วนหนุ่มๆนั้นก็ยืนเม้าท์มอยอยู่ด้านหลังค่ะ ได้เจอกันแล้วก็เม้าท์มอยกันไม่หยุดเลย พา The Gang ขึ้นมาชมบ้านค่ะ พา The Gang ขึ้นมาชมบ้านข้างบน ก็ยังไม่เสร็จแต่ว่า
ใหญ่มากค่ะ
<laughs> พามาทัวร์บ้านข้างบน ยังไม่เสร็จค่ะ ครึ่งนึงเกือบเสร็จแล้ว
ใหญ่จริง
ส่วนฝั่งทางนี้ก็ เป็นฝั่งที่ยังไม่
Maar, maar
เสร็จ
ๆเนาะพี่ว่าแบบว่าเร็ว
hoe zit dat met dat wederinfectie?
มาก
Want ik denk dat we dat geproefd.
Dat weet ik dus nu vanaf dingen vanaf vijftig.
Als zij ja, gisteren was hij nog met als wat, het is maar een primer, hè, maar. Dat stond hier nog in de Gyproc, hè, maar het plafond hebben we in december hebben we dat nieuw sluitraam komen steken en dan nieuw raam van voor, raam en dan.
Very heavy.
Ja.
This is a kiddie. <laughs> This is the um, champagne.
Ah, dat is good kiddie bulls. Thank you, Laura. I will take one, hè. Ja, maar kan die ook nog gezegd, zegt altijd een beetje.
Santé ชิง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 
Niet te hard, hè, Niels?
ชิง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  Niska ชิง
Ja, ik wist niet dat ik ook geen...
อันนี้เป็นของทานเล่นเป็น appetizer ที่พี่กุ้งทำมานะคะ
Ja, moet schaffen.
โอ้น่าทานมากเลยพี่กุ้ง
จริงๆพี่เห็นแต่ใน
เด็กๆเอาไหมลูก มาเอาเร็ว
ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก แค่
ค่ะ Smakelijk
อืมน้องกุ้งอร่อย
ซาลัมลูกแซลมอนลูก มาแม่ขอชิ้นหนึ่ง
อร่อย
ไหนลองชิมสิ
มาไว้ตรงนู้นก็ได้ลูก
วางไว้โต๊ะเลยนะ
อืม
Zet dat maar een bril op tafel.
อืม
Iedereen.
อร่อย
อร่อยเนาะ
มันทำง่าย
พี่กุ้งใส่ซอสอะไรเนี่ย อร่อยเนาะ
ไม่ได้ใส่ซอสอะไรแค่ชีสตรงนี้
เนี่ยชีสใช่ไหม
ใช่เป็นชีส
ชีสแล้วก็
แล้วก็แซลมอน
แล้วก็แตงกวาอร่อย คุณป้าทำอะไรคะ
เทน้ำจิ้มน้ำ
เทน้ำจิ้ม
เปียจ้ะ
อ๋อ น้ำจิ้มทำ spring roll ใช่ไหมลุงปี
ทำทำอะไรนะกุ้งกุ้งสบาย
กุ้ง กุ้งห่มผ้า
ใช่
ห่มสบาย
นาง
ก็คือทำเมนูมาจอยกันคนละอย่างสองอย่างเนาะ อันนี้ของพี่กุ้งเดี๋ยวตำตำเอ่อน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแม่ไผ่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่เก่ง ก็ต้องให้คนที่ทำเก่งตำให้กิน
อันนี้ไม้สองนะน้องใหม่
ตำไม่เก่ง
มือครกทองน้องใหม่
อ๋อสากทองคำตำส้มต
ใช่ส่วนอ่าป้านี่แผนกกินกับดื่มเพราะว่าส่วนใหญ่สาวๆเขาไม่ดื่มกันไง
อ๋อ
แผนกนี้ค่ะ
อะไรนะ
ก็เป็นตัวแทนการดื่มสองสาวนี้ก็จะดื่มแบบพี่ริบูแบบเด็กๆ
ำ เมื่อกี้กาว่าไปอีกแก้วนี่นี่ยังไม่เมานะเนี่ย
ป้าไปป้าหนิงก็คอทองแดงอยู่นะ
คอทองแดง
แค่อันเดียวเองน้องกุ้ง
หนูดูในเชฟป้อมเชฟป้อมบอกว่าต้องหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้วค่อยตำถ้าไม่หั่นนะเดี๋ยวตีตายเลย จะโดนเชฟป้อมดุ
เดี๋ยวต้องดูแบบว่า
ต้องหั่นต้องหั่น
อ่าน
เสียงตำใช้ได้เลยนะ เสียงตำใช้ได้
ป้าเอาน้ำจิ้มไปวางไว้ก่อน
อันนี้ได้แล้วค่ะป้าไฟแดงอันนี้ละ
คู่ไหน
มีน้ำแข็ง
ใช่ ได้อยู่โอ้ยใหญ่มากป้าเล็กๆเองนะเอา
มันมีน้ำแข็งเกาะมันจะสู้ค่ะ
เออใช่
Vorig jaar, deze tijd, staat dat hier niet.
อ่าโอเคแค่แปดมินูแต่เครื่องป้าต้องตั้งเวลาตรงไหนประมาณห้านาที
ห้านาทีเนาะ
จากห้าถึงหกนาทีเอาเลยหกนาทีก็ได้
หกใช่ไหม
ได้เอาป้าจะได้ดูแบบ โอ้
ได้แล้วเมนูกุ้งห่มสบายของคุณป้า
แล้ว ไข่ทองกับอะไรก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยจำไม่ได้สี่เหลี่ยม
มันคืออะไรคะ
มันเป็นอาหารของอาอีอย่างนะแอฟริกา
สโมซาบอก
เออใช่
สโมซาบอก
เดี๋ยวป้าเอาถ้วยมา
อืม
แบ่ง ซาโมซ่าก็ไม่ไม่ได้เยอะลองทำ
โอ้คุณป้าเซ็กซี่มากเลยอ่ะเกาะอกไม่หลุดด้วยอ่ะ
ค่ะก็อกไม่หลุดเพราะว่า เพราะว่ามีถุงเท้าอยู่สามคู่
<laughs> อย่าบอกความลับสิว่ายัดถุงเท้าเข้าไป
ใช่ใช่ค่ะแบบไม่จะบอกความจริงเลย
อ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวป้า
นะคะอ่ะ
เอานั้นมาเรียงเดี๋ยวป้าจะแบ่งแบ่งกัน
จ้ะเอาสองเซตไหมหรือสามเซตสองเซตก็พอเนาะเซตผู้ใหญ่กับเซตเด็ก
สองสองสองก็พอ
สวยสวยงาม ห่มผ้ารอแล้วห่มผ้ารอ
โอ้โหห้ารอแล้ว โอเค โอเค
ป้ายกไปเสิร์ฟจ้า
มาจ้า
ยกไปเสิร์ฟจ้า This is uh, hapjes from ป้าหนิงค่ะ โอ้ยกินมาแล้วพี่กุ้ง กินเตะจมูกขนาด
มันเผ็ดอ่ะ
เผ็ดบ่
เผ็ด
ว่าเป็นยังกินได้
เติมน้ำตาลนิดหน่อย
ได้ได้อยู่ อ๋อหรือพี่กุ้งสิเอาน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวอย่างสิบ่
นี่ไงได้แล้วพอแล้ว
อ๋ออันนี้ก็พอบ่
อันนี้ยังไม่ใช้
อ๋อโอเค เอาเอาเอาว่าแม่ค้าเอ้ยแม่ครัวว่ายังไงก็อย่างนั้นแม่ครัวว่าอร่อยก็อร่อยค่ะ
มันข้นมากเลย
สั่งมาจากสั่งตรงมาจากอุดรก็อร่อยอยู่แล้วแหละ
<laughs> ได้ จ้า แม่ครัวส่งตรงมาจากอุดรจ้า โอ้ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราน่ากินมาก น้ำจิ้มซีฟู้ด by สาวอุดรจ้า โห เด็กๆกินของทานเล่นเสร็จแล้วกิน appetizer เสร็จแล้วก็มานั่งเอกเขนกรอ ดูทีวีเหรอลูก อ่ะ เปิดดูทีวีซะ อ่ะ รอตรงนี้นะ เดี๋ยว main course ค่อยกินทีหลังเนาะ เพิ่งจะทุ่มครึ่งเอง โอเค
Nu misschien ook, maar dat zijn de we moeten vertrekken.
มาเดี๋ยว กิน hapje ป้าหนิงหน่อยอร่อยไหม
Hè. Ik weet niet hoe dat nu zit, ja, maar...
อืม สีสันน่ากินมาก
Ja.
น่ากินมากค่ะ
Ja.
อืม
Hier,
อร่อยนะป้าหนิง
dat is een boer, ja.
อืม อร่อยอร่อย
เอ้ยไปแล้วไปแล้วมา
หลังจากที่ทาน hapje หรือว่า appetizer เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มตั้งโต๊ะเพื่อที่จะทำปิ้งย่างกัน วันนี้แม่ไผ่ใช้เตาแบบ ปิ้งย่างแบบเทปันยากินะคะสองเตา เตาหนึ่งเป็นของพี่หนิง อีกเตาหนึ่งเป็นของแม่ไผ่ แล้วก็ส่วนเตาตรงกลางนั้นจะเป็นเตาสำหรับไว้ตั้งน้ำซุปทำสุกี้ยากินะคะ ก็คือว่าเราทานปิ้งย่างเนี่ยมันจะมีความแห้งหน่อยเนาะ แล้วก็เราก็จะได้ซดน้ำซุปจากสุกี้เนาะ มันก็จะเข้ากันการที่อากาศหนาวๆแล้วได้ซดน้ำซุปร้อนๆนะคะ มันจะทำให้ร่างกายเราอุ่น มันจะทำให้เราทานอาหารได้อร่อยขึ้นเนาะ
Verzamelen Verzamelen.
โอ้ นี่นะคะปาร์ตี้ปิ้งย่างของเรา
Ja. Ja, maar alleen ja.
โอ
Ik heb dat ooit gehoord dat dat een beetje erachter is.
้ เครื่อง ปิ้งย่างค่ะ
Voorstellen
มี lamb เนาะ
ปลา
มีชิโปลา มีสเต็กนะคะ
ปลา
มีไก่ อันนี้ก็จะเป็นผักสำหรับใส่
ปลา
ทำสุกี้ค่ะ
Op die manier. Dat bedoel ik.
อันนี้ก็จะเป็นไก่สเต๊ะเนาะผัก
Laat niet overleven, hè.
สลัด
Laat niet overleven.
อื ม หนุ่มๆเมาส์มอยกัน
Nee.
ป้ากุ้งป้าหนิงก็พร้อมแล้วมาลูกทานข้าวลูก
พร้อมมากค่ะ พร้อมจริงๆเย้
เฮ อ่ะ เดี๋ยวทาน main course กันค่ะ
Snijden en dan kijk je nog wel. Nee, dat staat in
ค่ะโอ้ซุป
โกโก้ปะตัด
bij ook, ja, zo
สุกี้นะ
กัน
เส้นเส้น
เส้น เอาพี่กุ้นจัดการเลย
อาเส้นอยู่ตรงนั้น gsm niet in de soep vallen, hè.
นะคะ
Jo.
อันนี้ก็เป็น
Kijk hier, patatten.
หมูกระทะของเรา ปิ้งย่างของเรา
เป็นนะคะ
อ่า
Ik zeg dat normaal, ja.
สุกี้ น้ำ ซุปสุกี้
Ja, dat kan je ook doen. Ja.
ฝั่งนี้ก็เป็นของเด็กๆเด็กๆกำลังปิ้งเลย
Kijk je naar mee?
รีวิวปะตัด
เด็กๆก็ชอบมาก
I also want this, this
กิน
spicy.
Ik kan, ik kan nog enkele, nog enkele keren door
น้อยไปไหมเนี่ยผักเราใส่ไหม
Ja.
เดี๋ยวค่อยใส่อีกลูกไ Nu,
Ja, ja, maar allee, ja.
we hebben er wel van.
มันเค็มไปไหมน้ำซุปเรา
ยังไม่ได้ชิม
พอดีเพราะว่าพี่กินเค็ม
เค็มเนาะ อ้าวบอก
Nee.
ตายละ
Nee, ja.
นี่ก็เค็มเหมือนกันเนี่ย นี่ก็เค็มเหมือนกัน
Smakelijk. Oké.
Die pindasaus is niet goed, hè.
Dit is pindasaus, hè?
Ja.
อร่อยไหมคะลูกเขา ละ
De dag is van vandaag is zo gevallen, hè.
อร่อย เนาะเนียสก็อร่อยเนาะ
Dat is een,
พี่เบิร์ดอร่อยไหม
een voorstel voor een uh,
ครับ อร่อยเนาะทำไมขนลุกหนาวเหรอครับ
hè, Ja, dat is
เนาะ
Hij moet zeggen, klik, ja, het is goed.
หรือว่าแม่จับผิดไปเอง
Hè.
อ่ะ smakelijk นะลูกนะ
Ja, dat wel.
Smakelijk นะ คะป้าป้า
Ja, ja.
Smakelijk จ้า
นิดหน่อยยังไงอะไรนะ
ค่ะ ปิ้งย่างจบแล้วแต่ <laughs> แต่เรายังไม่จบจ้าพริกผงใช่ไหมคะขอบคุณค่ะพี่กุ้งที่ถือให้ หนูเอาทรีนด้วยไหมไหมเอาทรีนด้วย
เอากินคลีนก็เอาไปเลย
เอาหนึ่งทรีนก่อนหนึ่งทรีนหนึ่งทรีนไปก่อน โอ้ตาแสบค่ะ โอ้ห่อนบ่ห่อนบ่
ตีลวกมือ
บอกโอ้ยโทษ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 ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางนี่ก่อน อ่ะ โอเค จะกินทรีนแล้วนะคะ อ่ะ Smakelijk นะจ๊ะป้าป้าขนมจีน
Wel een, een vijfendertiger of zo die binnenkomt,
Smakelijk ค่ะ นี่ แม่ครัวทำขนมจีนมา
dan zie ik niet meer, dat is te laat.
ตาสว่าง แล้ว
Allee, dat snap ik
ตาสว่างเมื่อ กี้ยังนั่งง่วงอยู่
dat wel.
อิ่ม อันนี้กินต่อ มาเด้อค่ะ กินขนมจีนตอนห้าทุ่ม
ห้าทุ่มจริงเออห้าทุ่ม
ห้าทุ่มแล้วตอนเนี้ยห้าทุ่มแล้ว
เด็กๆเขาไม่อยากกิน dessert เหรอเออของหวานเห
รอรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเด็กรอก่อนอ่ะรอให้ผู้ใหญ่กินนมจีนเสร็จก่อน อืม
อร่อย
นัวไม่กลัวใครตัวเนี่ย
นัวไม่กลัวใคร
นัวปลาร้าถึงปลาร้าถึงอร่อย
ขนมจีนอะไรนี่น้ำยาป่าน้ำยาไก่
น้ำยาป่า
อืมอร่อย
ไปใส่ตีนไก่
อืม สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ไปค่ะสกัดเจ้า
สองห้าอะไรนะสองห้าหกเจ็ดใช่ไหมสวัสดีปีใหม่ค่ะ
คุณเป็นจู
มีความสุขมากๆนะคะ
Bij mij? Dat moet, dat moet kunnen, hè? Nee, nee, binnenkort, hè. Veel reizen al, zou ik zeggen.
Happy New Year, mama.
Jij ook, veel gezondheid, veel liefde, alles wat je wilt.
Veel fun in Happy New Year.
Happy New Year! Veel geluk,
Ja,
veel liefde, veel gezondheid.
Heel belangrijk.
Oh.
ดีสุขภาพแข็งแรงจ้ารับกลับรวยๆ
Paula, veel succes.
สุขภาพ
Rico
แข็งแรงร่ำรวยเด้อ
Hey.
Happy New Year.
We hebben het al gezien of niet? Nou, veel geluk in elk geval.
Gelukkig pensioen, jong.
Ja, ja, dank u. Jij nog een
Ja. Beste wensen.
งานเลี้ยง
Kortste weg naar dat de straat is via Nossegem, hè.
ย่อมมีวันเลิกลาค่ะ
Ja.
So see you next time, eh?
Allee, ja, ik weet wel waar dat is, hè. Ja.
And thanks for coming.
Ik ken de weg hier, hoor. Ja, maar ja.
Thank you for the invitation.
Ja.
<laughs> ค่ะ
Ja.
อ่ะเปิดไฟหน่อยดีไหมคะ
Ja.
เปิดไฟหน่อย
Ja.
Next time.
นุบอ่ะ บ้านมืดหน่อยนะคะ
Slaap wel, jongens.
บ้าน ไม่มีไฟ
Stap op foto weer hier, pas op hè.
ไหวไหมพี่กุ้งไหวไหม
ระวังลื่นนะลูก
En pas op hier van de
ไปก่อน
Ja, van het treden.
treden, hè.
Kom goed op.
อ่ะ
อ่ะระวังนะ
En het is glad, pas op hè.
Pas op, hè. Pas op, pas op, pas op.
โอเค
เออหนูนั่นแหละหนู
อ่าระวังนะคะ ฝนตกมันลื่น
Ja, ik heb speciaal nog een treden bijgelegd. Maar het was, het was een beetje laag.
Zeg, uw mat, uw mat ligt al heel, helemaal
Ja, ja.
โอ
Dat waait.
้ฝนตกจ้า เป็นปีใหม่ที่เปียกมาก It's a really wet uh, New Year.
Zeker?
It's a raining New Year.
Ja, dit is Belgium, hè.
Ja.
<laughs> อะไร
Zeker zijn.
Jo, salut.
ดากซาลูขับรถดีๆเด้อ